เอาละครับ Welcome to Shandian ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนครับ ก็คลิปเดิมนั่นแหละครับ แค่รอบนี้พูดภาษากลางนะ คือเราไปแล้วพูดใต้ครับ ปัจจุบันเนี่ยลูฟี่สู้กับพลเรือเอกได้หรือยัง สู้แบบจริงจังเลยนะ วัดตัวตัวไปเลย เหมือนลูฟี่ไปสู้กับคิซารุตัวตัว คนอื่นแน่งไว้ แน่งในภาษาใต้แปลว่าไม่ต้องเสือกครับ ก็มาดูสเกลพลังของทั้งสองฝั่งกันนะ ลูฟี่เดี๋ยวนี้กับพลเอกคิซารุ เริ่มที่ลูฟี่ก่อนเลย ปัจจุบันลูฟี่พัฒนาฝีมือจนใช้เกียร์4ได้3ร่าง ร่างแรกคือบาวแมน เป็นร่างพื้นฐานนะครับ ร่างนี้ที่ใช้จัดการกับมิงโก้นั่นแหละ ร่างที่2ก็แท้งแมน ก็ตามชื่อเลย คือร่างนี้เราเห็นลูฟี่ใช้สู้กับแครกเกอร์ ก็เป็นเกียร์4แท้งแมนเวอร์ชั่นอิมบิกิตครับ ผมว่าคงมีแท้งแมนร่างปกตินะ และเกียร์4ล่าสุดคือสเน็กแมนอันนี้เป็นท่าที่เหมาะกับที่แคบๆ ผมว่าในบรรดาเกียร์4อันนี้น่าจะว่องไวที่สุดครับ แล้วถ้าต้องสู้กับคิซารุเราต้องใช้เกียร์4ท่าไหน คิซารุเนี่ยมันใช้ความเร็วจากผลปิกาปิกาในการต่อสู้ จากที่เคยเห็นคิซารุสู้มาก็ไม่เคยเห็นมันจริงจังเลยสักที แบบสู้ให้ผ่านๆไปครับ คือผมจะพูดตามหลักความเป็นจริงนะ แบบลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยถึงจะบอกว่ามีฮาคิราชันแล้ว แต่ก็ยังเทียบไม่ได้เลยกับคิซารุแต่ถ้าในอนาคตลูฟี่พัฒนาฝีมือขึ้นอีกสักนิด ก็ริวโอขั้นสูงที่ฝึกกับปูเฮียว อันนี้เนี่ยสำคัญมาก อาจจะพลิกแพลงและวัดกับคิซารุแบบสูสีเลยก็ได้ อันนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งครับริวโอในประเทศวาโนะก็คือฮาคิเกาะนั่นแหละ เหมือนฮาคิสังเกตที่เอเนลเรียกว่ามันโทล่านั่นแหละครับ คือลูฟี่เนี่ยมันเก่งเรื่องพลิกแพลงในการต่อสู้กับแต่ละคน ผมมองว่าถ้าลูฟี่จะสู้กับคิซารุคงเกิดเกียร์สีร่างใหม่ขึ้นมาเพิ่มครับ แบบเป็นท่าได้รับมือได้เฉพาะกับพวกที่ใช้ความเร็วในการต่อสู้แบบเร็วมากๆเลยนะ และบวกกับการใช้ริวโอขั้นสูงไปด้วยก็พอไปได้เลยเนาะพอเอาเข้าจริงเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยครับ ถ้าลูฟี่ต้องสู้กับคิซารุจริงๆ แค่การเอาชนะคิซารุได้ในตอนนี้ยากสักหน่อย แต่ก็ใช่ว่าจะชนะไม่ได้นะ คือในตอนนี้เนี่ยภาควาโนะลูฟี่กำลังไปงัดกับไคโด ถึงยังไงผลลัพธ์ลูฟี่ก็ต้องชนะไคโดอยู่แล้ว เพราะถ้าลูฟี่ไม่ชนะเนี่ยจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย คนในวาโนะก็จะใช้ชีวิตอยู่กันแบบเดิม ความฝันของโอเด้งที่จะทำให้ประเทศเปิดได้ก็ล่มสลายไปครับ คือมันไม่มีรอบสองหรอกครับ แบบที่ลูฟี่แพ้แล้วเขาถอยไป ถอยไปสู้กับคนอื่นแล้วก็ค่อยกลับมางัดกับไคโดใหม่ จุดจบของสงครามนี้เนี่ยยังไงพันธมิตรของลูฟี่ก็ชนะแน่ แต่ผมว่าต้องรุมมันอะไคโด สู้ตัวต่อตัวเนี่ยยากครับ เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ ลูฟี่เนี่ยเพิ่งจบวิชาริวโอขั้นสูง เหมือนคนเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ ไปวัดกับคนที่ทำงานอยู่ก่อนแล้ว เขามีประสบการณ์และความชำนาญอยู่ก่อน คิดว่าใครจะได้เปรียบกันครับ ก็ต้องเป็นไคโดอยู่แล้วไหมแล้วถ้าจบภาควาโนะไปเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ต้องสู้กับพลเรือเอก สมมุตินะครับ จะบอกว่าลูฟี่เนี่ยสู้ชนะไคโดที่เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมาแล้ว คนอื่นก็สบายดิไอ้เหี้ยพูดแบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะวันพีซเนี่ยไม่ใช่การ์ตูนที่แบบสู้คนนี่ชนะแล้วคนอื่นก็ต้องชนะด้วยลูฟี่นะครับไม่ใช่ไซตามะนะวันพีซเนี่ยมีทั้งการแพ้ทางของผลปีศาจฮาคิใครเหนือกว่าการยั่วยุอารมณ์ความรู้สึกคือเกี่ยวกันหมด เราจะตัดสินว่าลูฟี่ชนะไคโดแล้วจะชนะทุกคนในเรื่องไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นแหละ แล้วถ้าลูฟี่ต้องสู้กับฟูจิโทระล่ะ ก็ขอพูดแค่ฟูจิโทระพอนะไอ้แล้วก็เกลเนี่ยเรายังไม่รู้แน่ชัดครับว่าพลังมันคืออะไร ฟูจิโทระเนี่ยสู้กับลูฟี่ก็คำตอบคล้ายๆกับคิซารุนั่นแหละ ถ้าลูฟี่ใช้ริวโอได้ชำนาญแล้วก็สามารถพลิกแพลงพลังนี้กับเกียร์4ร่างอื่น หรือจะพัฒนาเป็นเกียร์5ขึ้นมา ตอนนั้นเนี่ยลูฟี่ก็คงเก่งพอตัวที่จะสามารถวัดกับใครก็ได้แล้วแหละสำหรับตัวผมนะถ้าผมเป็นตัวละครในเรื่องเนี่ยผมคิดว่าลูฟี่เนี่ยน่ากลัวมากๆเลย เพราะการพัฒนาของเขาเนี่ยก้าวกระโดดครับ เวลาแค่2ปีกว่าๆพัฒนามาถึงขนาดนี้แล้ว ซึ่งก็ต่างกับ rookie คนอื่นๆนะ ในอนาคตไม่นานเนี่ยเราคงได้เห็นอะไรที่สนุกกว่านี้ แน่นอนครับ สรุปคือลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยถ้าจะสู้กับพลเรือเอกยังห่างขั้นไปอีกครับ คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าพลเอกเนี่ยเป็นพลังรบที่แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพเรือ ถ้าลูฟี่ชนะได้ตอนนี้มันก็แบบหมดไม้ตายอะเนาะ กองทัพเรือก็จะดูแบบไร้คุณภาพไปเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็มาวิเคราะห์ให้ฟังเฉยๆ ก็คือผมพูดแบบเป็นกลางนะ ไม่ได้พูดอวยทั้งฝั่งพลเรือเอก แล้วก็ไม่ได้อวยฝั่งลูฟี่ด้วยครับ ส่วนคลิปอูรูทเนี่ย ถ้าน้องๆยังรอฟังอยู่เดี๋ยวผมจะทำให้ฟังครับ เพราะว่าผมตั้งใจอยู่เหมือนกันว่าจะทำซีรีส์ซูเปอร์โนวานะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ